สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ ก่อแขนเสียใส่เลยมื้อนี้ <laughs> ข้าวปุ้นคือเก่าจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาปลาน้ำยาปลาทูจ้าน้ำยาปลาทู น้ำยาปลาทูเนาะจ้าเนาะ ยายนุชก็ใส่ผักใส่หยังลงไปสัมปะปีจ้าตามสไตล์โอ้ยหนอเด่นใส่อีกแล้ว <laughs> ตามสไตล์ข่อยละจ้าพี่น้อง <laughs> มักใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ อืมพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำยายนุชจ้า ขออนุญาตใส่มือคือเก่าจ้าพี่น้อง อู้อัวรัวอัวรัวเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า แซ่บๆคือเก่าจ้าพี่น้อง ยายนุชก็ใส่ผักกาดใส่ต้นหอมลงไปคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มักกินแบบนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อ คนผู้เก่าจ้ากินจั่งใดก็กึลือคือเก่าละจ้าพี่น้อง <laughs> มาจ้าจ้า เว้าหลายยายห่าง อืม แซ่บคักพี่น้อง น้ำยาปลาทู น้ำยาปลาทูเนาะจ้ะเนาะ ก็มาใส่ผัก <laughs> แหน่เพิ่นบ่ใส่ให้ก็เลยมาใส่เอาเอง อืม แม่นเนาะ เหี่ยปากเหี่ยคาง <laughs> ผักกาดจ่อนจ้าพี่น้องยายนุชมาเอามาต้มใส่ มาต้มใส่น้ำยา <laughs> มักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยคือเผ็ดแท้ <laughs> อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ พานั่น พ่อบ้านไปหาหมอมามื้อหนึ่งหั่น ไปฉีดยา มันบ่ได้ไปหาหมอบ่แล้วดอก ต้องพบแพทย์ มานั่ง I love you อยู่นี่ก็โอ๊ย นั่งเป็นนั่งต้องพบแพทย์ หมอบ่นัดนาง นางนัดหมอพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> อยากไปหาหมอหลาย เมลนัดหมอเอง <laughs> นวดเมลหมอเนี่ย <laughs> อยากไปหาหมอนี่เราอีเมลนัดโลดเด้ <laughs> คือผู้เฒ่านำบ้านเราน่ะพี่น้อง คันได้ไปหาหมอแล้วก็ทรงมีแรง ว่าแต่เห็นหน้าหมอก็มีแรง <laughs> ยาย ยายเฒ่ายายนุชคือกัน <laughs> พ่อนั่น ว่าแต่เห็นหน้าหมอนี่หมอบ่ทันเฮ็ดหยังให้ดอกโอ๊ยไคแหน่แล้วเพิ่นว่า มื้อนี้ตรุษจีนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ตรุษจีนนะจ๊ะเนาะ เพิ่นไหว้ตรุษจีน กระโพกแตะมื้อเช้าตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้อผักอันนี้มาใส่ตู้เย็นไว้ผักกาดจ้อน <laughs> มันมีดอก พ่อใหญ่เลาถามว่าเจ้าซื้อดอกไม้อิหยังมาใส่ตู้เย็นไว้เจ้าบ่ไหว้พระติพะนะ <laughs> ก็เลยบอกเลาว่าบ่แม่นดอกไม้ดอกว่ามันเป็นผักนะว่า ตอนซื้อมาไว้ใหม่ๆเลาถาม <laughs> ว่ามันข้อยซื้อดอกไม้มาไว้แต่ไหว้พระ บัดนี้เห็นเรากินมายืนหัวเราะมัน <laughs> ว่าเรากินดอกไม้ <laughs> พ่อใหญ่ข้อยแต่อยากมาอยากหัว ว่าข้อยกินดอกไม้ <laughs> ดอกไม้จั่งใดนี่ล่ะแนวแซ่บ ผักนี่ล่ะแซ่บคัก <laughs> ให้กินข้าวอยู่ทางล่าง <laughs> อยู่ใต้อยู่ข้างคอนโด เจ้าของเลยขึ้นมากินข้าวถ่ายคลิปอยู่ผู้เดียว บ่ซั้นเลา อั่น กวนหน้าดัง เลาไอ ขี้คร้านตัด <laughs> เลาไอกวนหน้าดัง <laughs> ก็เลยให้เลากินข้าวอยู่ข้างล่าง กินอยู่นี่เด้อซั้นดอกว่า ว่าแม่นหยังสิไปแสดงหนังบ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าข้อยเป็น <laughs> ผู้กำกับ <laughs> เล่นเองกำกับเอง เป็นนางเอกเองเลาว่า <laughs> อีดาราใหญ่เลาว่า <laughs> เลาเอิ้นข้อย พี่ก็ขอบบุญขอบคุณนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายนุชขอตัวก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า